EP 13 ไปชมกันครับ ปลูกผักข้ามปี
Let's go!
Three.
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกๆคนมาปลูกผักพร้อมๆไปกับหนูนะคะ อุปกรณ์คือจะมีโฟมที่เจาะรูไว้นะคะ แล้วก็จะมีแก้วที่เจาะรูไว้ค่ะ
อื้อฮือเจาะไว้แล้วเหรอคะ
เจาะไว้แล้วค่ะ
มีทั้งหมดกี่แก้วคะเนี่ย
ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ค่ะ
โอ้โฮแก้วเป็นแก้วที่เราเหลือใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วที่เหลือก็จะเป็น
อืม มีอะไรอีก
ดินนะคะดิน
มีดินเนาะโอ้โฮ
แล้วก็มีพวก
วันนี้
ผักนะคะ
เราปลูกอะไรบ้างคะวันเนี้ย
วันนี้ปลูกขึ้นช่ายค่ะ
ไหนขอโชว์หน่อยสิขึ้นช่ายอืม
แล้วก็มีผักชีค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็มีต้นหอมค่ะ
โอ้ผักทั้ง3ชนิดนี่เรากินบ่อยไหม
กินบ่อย
บ่อย กินบ่อยค่ะ
กินบ่อย
งั้นเดี๋ยวเราไปลองปลูกกันเลยไหมคะ
ลองปลูกกันเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งหนูจะใส่ดินไปในแก้วแต่ละใบนะคะ
เอาให้ครบเลยนะ
ค่ะ
โอเค เยอะๆเลยค่ะ เอาเกือบเต็มเลยค่ะลูกสาว
เต็มเลยนะ
อืม อีกหน่อย โอเค อาแก้วที่2อยู่ไหน อืม โอ้จะครบแล้วเหรอคะ
จะครบแล้วค่ะ
อืม
อันเดียว เอ้ย กี่อัน อุ้ย
<chuckles> เฮ้ยมันคางคกหรือเปล่านะ
อยากลองกินไหม
ไม่เอา
เมื่อกี้หนูเจอไอ้ก้อนอันนี้แล้วมันระเบิดใส่หนู
อาใส่ค่ะเร็ว
โอเคประมาณนี้แหละ
ๆโอเค อาใส่ไว้เหมือนเดิม ส่วนอันนั้นน่ะใส่อะไรไปคะน่ะ2อันนั้นน่ะ
ใส่โฟมไป
ใส่ฟองน้ำไปใช่ไหมคะ โอเค
ดูนะ ดูมันระเบิดนะ
ไหนอะ
ว้าย
อื้อฮือ อาต่อไป
ตอนนี้เราใส่ดินในแก้วทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะใส่ผงเมล็ดกันนะคะ
ใส่เม็ดผักใช่ไหมเมล็ดผักค่ะใช่ไหมคะ
ใส่เมล็ดผักค่ะ
อืม
ต่อแถวแรกตรงนี้นะคะ เราจะใส่ผักชีค่ะ
อืม
แถวที่สองก็จะเป็นขึ้นช่ายค่ะ แถวที่สามก็จะเป็นต้นหอมค่ะ
โอเคลุยเลยไหม
ลุยเลย
ไหนปลูกอะไรกันคะ
ปลูกผักชีก่อนค่ะนี่
โอ้นี่เม็ดผักชีเหรอคะ
ใช่
โอ้สีแดงๆเนาะไป ทำยังไงก่อนนะลูก
ทำเอาลูกทีละ10ลูกใส่เข้าไปในหลุมนี้ค่ะ
อ๋อ โอ้เอานิ้วทิ่มเป็นหลุมก่อนใช่ไหมคะเอาใส่เข้าไปเลย
ใช่ 2
โอ้ยไม่ต้องนับก็ได้ใส่ไปเลยเยอะ
โอเค ชุบ อุ๊ยหล่น ไม่ <laughs> เป็นไร
ๆอ่ะหลุมสองบ้าง
โอเค ชุบ จุ๊บ
ไปเยอะๆเลยค่ะ
จุ๊บ
หลุมสามบ้าง
พอก่อนนะ ชุบ ชุบอุ๊ย หล่นเข้าไปสิ
อ๋อ แล้วเอาดินมากลบหน่อย ไหนน้องลินต่อไปปลูกอะไรคะ
แล้ว ต่อไปปลูกขึ้นช่ายค่ะ
โอ้เม็ดมันเป็นแบบนี้เหรอลูก
ใช่มันน่าจะเล็กมากเลย
เอาลุย ทำเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค เอาหลุม ผักอะไรคะ
ต่อไป ผักต้นหอมค่ะ
ต้นหอมเหรอคะไหนเม็ดมันเป็นยังไงลูก
เม็ดมันเหมือน อะไรก็ไม่รู้
โอ้เม็ดดำๆเนาะอันเนี้ย
มันเหมือนเม็ดยางอ่ะ
เม็ดยางเหรอคะ เหมือนสนามกีฬาหนูอะใช่ไหมงั้น
ใช่ใช่
เหมือนหญ้าเทียมอะใช่ป่ะเม็ดในหญ้าเทียมดินเทียมอะเอ้าใส่ไปเหมือนเดิม
ชื้อ ชื้อ
เอาเหลืออะไรอีกคะ
เหลือหัวหอมคุณพ่ออยากลองเอาหัวหอมมาวางบนฟองน้ำ
โอเคลุยเลยค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะ
ใส่แก้วละกี่หัวคะเนี่ย
ใส่แค่ว่ากี่หัว
สี่หัวพอแล้วโอเคไหมคะ
1 2 3 1 2 3 4โอเค
อ่ะใส่ค่ะ
1 2อุ๊ย ไม่เป็นไรวางก่อนก็ได้2 3แล้วก็4เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอะไรมันนะคะ โอ้ยเอามือไปหวีผมสิ <laughs> ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไร
กลบดินเหรอหรือว่าอะไร
พืชจะโตได้ยังไงต้องมีอะไรบ้าง
มีน้ำ
เราต้องรดน้ำใช่ไหมคะ
ได้น้ำ
อ่ะเดี๋ยวเรารดน้ำกัน รดน้ำกันหน่อยไหมคะ
โอเค ว่าแต่น้ำอยู่ไหนอ้าวน้ำอยู่นี่
ไปรดเลย
เราจะลดปุ๊บสอง
โอ้พอแล้วไม่ต้องเยอะค่ะ
โอ้ไม่
อ่ะรดเงี้ยครบทุกอันเลยโอเคไหมคะ
โอเค อุ๊ย
อะไรอยู่คะ
กำลังเอาสายยางเอาอยู่ไปเลย
เติมน้ำเข้าไปเหรอคะ
มาเข้าไป เลย
ในนี้เหรอ ต้องสูงแค่ไหนคะเอาถึงแก้วหน่อยๆใช่ไหมคะ
ถึงแก้วหน่อยๆ
โอเค
ตอนนี้หนูปลูกเสร็จแล้วนะคะ
เลอะเต็มไปหมดเลยดินนะดินเลอะเต็มไปหมดเลยนี่ปลูกครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ปลูกครั้งแรกเลยค่ะ
หนูว่าโอกาสที่มันจะขึ้นมาเป็นผักให้หนูกินเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์คะ
หนูสัก 90%
เอา 90% เหรอ <laughs> งั้นเราต้องคอยมาติดตามแต่ละวันกันโอเคไหมคะ
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูกันนะคะ
อัปเดตไปเรื่อยๆเนาะว่ามันขึ้นหรือยัง
อัปเดตไปเรื่อยๆโอเคบ๊ายบาย
โอเคนะ บ๊ายบาย เอาเลย
ตอนนี้เรา อะไรนะ ตอนนี้เราปลูกผักไปสักประมาณ2 สัปดาห์แล้วค่ะมาดูกันว่าจะโตกันไหม
ไหนพาไปดูหน่อยค่ะ
โอเค
โอ้โห ดูสิ แถวแรกนี่เป็นอะไรคะเนี่ยแถวแรกนะ
แถวแรกนี่เป็นผักชี
ผัก โอ้โหมีขึ้นมานิดหน่อยใช่ไหมคะ โอ้
ผักที่ขั้นที่สองก็จะเป็นขึ้นช่ายหรือเปล่า
ขั้นที่สองเป็นขึ้นช่ายค่ะโอ้ขึ้นช่ายนี่ขึ้นมาเยอะนะเนี่ยโอเคไหมอันที่สามอ่ะ
อันที่สามก็จะเป็นผัก
ต้นหอม
ต้นหอมค่ะ
โอ้ต้นหอมที่พ่อปลูกเอาหอมแดงมาใส่ไปเลยอ่ะมันขึ้นอยู่นะ ส่วนของน้องลีนอันนี้เป็นไง โผล่มาต้นนึง <laughs> ใช่ไหม
แต่ขึ้นช่ายนี้ไม่โตเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ต้นหอมใช่ไหมคะ
ไอ้ต้นหอมอันนี้ไม่โตเลย
ส่วน ถ้าดูแล้วภาพรวม สงสัยเราปลูกผักกันไม่ค่อยเป็นมั้งเนี่ยดูท่านะ หรือว่าพอใช้ได้
ดู
งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่โอเคไหมคะอัปเดตเรื่อยๆ ไหนลองยกขึ้นมาดูดิมันมีรากขึ้นมา โอ้มันแทงรากขึ้นมาแล้วเนี่ยใช่ไหมคะ ฟองน้ำก็มีหน้าที่ดูดน้ำ